จริงๆอ่ะตั้งแต่ 7 วันแรก ท้องช้างที่เคยมีก็คือหายเลย คนที่เจอก็คือทักเลยว่าเอ้ยแบบมันหายวับไปเลยก็คือสิ่งที่กังวลมานานพอใจผลลัพธ์มากคุ้มค่าค่ะ
ตอนแรกก็คือไปดูที่อื่นมาจริงๆก็หมดหวังแล้วผ่านมาปีนึงแล้วก็คือไม่มีใครทักเลยนะมีรุ่นพี่บอกว่าแบบต้องที่นี่เท่านั้น เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะอีกรอบหนึ่งละกัน สุดท้ายผลลัพธ์ก็คือตกใจมากจริงๆยังไม่ถึงเดือน พอเราถอดชุดกระชับออกมาปุ๊บแขนเล็กลงจริงๆเพราะว่าเอาสายวัดวัดเองที่บ้าน
สัดส่วนลดลงเยอะมาก คือรู้สึกว่ามันเกลี้ยง ท้องดูดครั้งแรกก็คือแบบชิลเหมือนกัน มันเป็นแบบที่เราต้องการอะอาทิตย์เดียวนี่คือแบบไปทำงานได้แล้ว
สัดส่วนลดลงนิดนึงไหมคะ
ลดลงค่ะ happy ก็คือตอนนี้ก็คือมั่นใจขึ้นคุ้มค่ะ
ใช่
ดีมากแล้วก็สุดท้ายก็คือคุณหมอแบบว่าให้คำปรึกษาคลายกังวลจบ
รู้จักวิธีการดูดไขมันเร็วกว่านี้คงทำตั้งแต่แรก
ถ้ารู้ว่าเป็นแบบนี้คือแบบมาตั้งแต่ครั้งแรก
รู้สึกว่าเป็นการซื้อความมั่นใจที่แบบ happy มาก